เอาล่ะครับ มาดูกันเลยดีกว่า เลขเด็ดทักษาพารวยงวดนี้จะมีอะไรน่าสนใจบ้าง
สำหรับใครที่กำลังมองหาแนวทางเลขเด็ดอยู่นะครับ มาดูกันเลย
วันนี้เราจะมาเจาะลึกเลขเด็ดจากทักษาพารวยงวดวันที่ สิบหก ธันวาคมกันครับ
แล้วทำไมถึงน่าสนใจ ก็เพราะว่าเขาขึ้นชื่อเรื่องความแม่นยำมาตลอดเลยครับ
ไม่ต้องรอนานครับ มาดูตัวเลขของงวดนี้กันเลยดีกว่า สำหรับเลขเด่นที่ให้มางวดนี้นะครับ คือเลข สาม นั่นเองครับ ต่อไปเป็นชุดเลขท้าย สาม ตัวครับ เขาให้มาทั้งหมด ห้า ชุดด้วยกัน ส่วนเลขท้าย สอง ตัวนี้จัดเต็มมาเลยครับ สิบ ชุด จะเห็นว่ามีเลขจากชุด สาม ตัวปนอยู่ด้วย
แต่ว่านอกเหนือจากตัวเลขแล้ว เขายังมีคำแนะนำที่สำคัญฝากไว้ด้วยนะครับ
หัวใจสำคัญเลยก็คือ เขาเน้นย้ำให้เราเสี่ยงโชคกันอย่างมีสตินะครับ
แล้วก็ทิ้งท้ายไว้น่ารักน่ารักครับสำหรับคนที่จะถูกรางวัล
ก็นี่แหละครับ ทั้งหมดจากทักษาพารวยในงวดนี้ ยังไงก็ขอให้โชคดีกันทุกคนนะครับ